สวัสดีค่ะท่านผู้ชม กลับมาพบกับ Susy Porrelli Channel เช่นเคยนะคะ มื้อนี้เป็นช่วงเวลาเช้าของวันอาทิตย์เนาะค่ะเนาะเป็นวันที่สุบ่ได้ทำงาน สุบ่รับงานหยังเลยค่ะ เป็นวันครอบครัว ให้เวลากับแฟนมื้อหนึ่งค่ะ แล้วก็ วันจันทร์ถึงวันเสาร์นี่เป็นมื้อที่ว่าสุ ทำงานบ่มีเวลากินอาหารเช้าเลยค่ะ มื้อนี้เป็นมื้อ ที่ว่าสุได้ทานอาหารเช้า เนาะค่ะเนาะก็คือวันอาทิตย์เท่านั้น จะได้กินทุกๆวันอาทิตย์อาทิตย์หนึ่งได้กินครั้งหนึ่งบอกง่ายๆซะค่ะเพื่อนๆ แล้วก็อาหารเช้านี่สุจะบ่เคยเฮ็ดเลยค่ะ จะเป็นหน้าที่ของแฟนสุเนาะค่ะ เราจะเฮ็ดอาหารเช้า อยู่กันมา10 ปีค่ะเพื่อนๆบ่เคยเฮ็ดอาหารเช้าเลยค่ะ <laughs> สุบ่เฮ็ดอาหารฝรั่ง <laughs> มีแต่ แฟนสุ10 ปีเราเฮ็ดอาหารเช้าให้กิน มาตลอดเนาะค่ะเนาะก็คืออยากจะมาให้เบิ่งว่าสุกินอีหยังมื้อนี้เรามีอีหยังให้กินสุบ่ได้มีไอเดียอิหยังเลยค่ะเราก็นึกอยากเฮ็ดอีหยังเราก็เฮ็ดให้กินก็คือมีหน้าที่กินอย่างเดียว อาหารเช้าเนาะค่ะสุกินได้เบิดเฮ็ดมาเถอะ <laughs> ก็เลยจะมาชวนเพื่อนๆกินนำกันค่ะก็บ่มีอีหยังมากมายก็เป็นอาหารเช้าตามปกติของฝรั่งเขานั่นนะคะ ก็ จะมีนี่เด้อค่ะ bean แล้วก็ฮอทดอกเนาะค่ะเนาะแล้วก็ black pudding ค่ะ บ่รู้ว่ามันเฮ็ดจากอีหยังเนาะค่ะเนาะเขาเอิ้นว่าจั่งซั้นก็เอิ้นตามไปบ่ค่อยรู้อิหยังมากมายกับอาหารฝรั่งมากค่ะ แต่ถามว่ากินแล้วมันแซ่บบ่ก็แซ่บเนาะค่ะ <laughs> กินก็เหมือนได้กิน รองท้องไปอะค่ะ สำหรับมื้อหนึ่งเนาะค่ะเนาะแล้วก็กินกาแฟกินหยังไปของขบเคี้ยวไปคันมื้อใดว่างๆ อาหาร มื้อหนักของสุ กับแฟนก็อาจจะเป็นช่วงแลงช่วงแลงคืออาหารหนักของสุจริง ๆ กันเลยก็คือกิน หลายๆเลยอะค่ะ แต่ภายในช่วงกลางวันนี่สุจะบ่ค่อยกินอิหยังก็จะกิน นิดๆหน่อยๆอย่างที่เพื่อนๆเคยเห็นเนาะค่ะแฮ่งไปเฮ็ดงานแฮ่ง ได้กินน้อยอะค่ะเว้าง่ายๆซะค่ะเพื่อนๆเนาะค่ะเนาะก็ มาทานสุเลยค่ะ ว่าจะแซ่บส่ำใดเนาะค่ะเนาะฝีมือคุณสามี ฝีมือแฟนสุเนาะค่ะเนาะสำหรับอาหารเช้าก็จานน้อยๆ <laughs> แต่ก็เพียงพอค่ะ มาค่ะนี่ค่ะ มากินฮอทดอกก่อนเนาะค่ะเนาะชิ้นแรก รสชาติเขาก็ หวานๆมันๆเนาะค่ะเพื่อนๆเพราะว่า bean มันก็จะมีเหมือน หวานๆแน่ค่ะ อร่อยค่ะเพื่อน ถั่วมีประโยชน์เด้อค่ะเพื่อนๆ อันเนี้ย แบล็คพุดดิ้งน่าจะเฮ็ดมาจากเลือดบ่ค่ะเพื่อน เลือดหมูบ่ค่ะเพื่อน บ่รู้คือกัน อร่อยมากเลยค่ะ ของโปรดสุเลย มันอร่อยอะ มันมันดีอะ ยามกินอะ
Do you like the black pudding?
แฟนถามว่าชอบบ่แบล็คพุดดิ้ง ว่าซั่นว่า ชอบอยู่ค่ะ จริงๆ สุอยากได้ชิ้นใหญ่กว่านี้ สุชอบกิน มันแซ่บดี
It's Scottish black pudding.
This one. ลาวว่าเป็น Scottish black pudding ว่าซั่นว่ะเพื่อนๆ คือชอบกินถั่วเหลืองมากเลยค่ะเพื่อนๆ ชอบกินทุกอย่างอะ บอกง่ายๆ <laughs> คันเรื่องกิน <laughs> วันหยุดสุก็เหมือนบ่ได้หยุดอะค่ะเพื่อน วันอาทิตย์ เพียงแต่ว่าบ่ได้ไปเฮ็ดงาน แต่ว่างานบ้านงานหยัง งานหลายๆ อย่างที่ต้องเฮ็ดน่ะ มันต้องเฮ็ดทุกๆ อาทิตย์อะค่ะเพื่อน มันบ่ได้หยุดอะ โอ้ย แซ่บเพื่อนๆ อุ๊ย ชิ้นกำลังพอดีเลยนะคะ ฮอทดอก ชิ้นน้อยๆ ชิ้นน้อยๆ พอคำค่ะเพื่อน เดี๋ยวสุกินอาหารเช้าเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย กินอาหารเช้าเสร็จเรียบร้อยแล้วสุก็สิไปรีดผ้าเนาะค่ะเพื่อนผ้ารอรีดหลายแฮง ตะกร้าสองตะกร้าค่ะ ก็รีดเอาพอได้ใส่ก่อนเนาะค่ะเนาะเฮา คนทำงานคน บ่ค่อยมีเวลาเว้าง่ายๆซะค่ะเพื่อนๆสู้ฮักในการเฮ็ดงานเด้อค่ะ บ่ค่อยมักอยู่บ้านซื่อๆคันมื้อใดอยู่บ้านซื่อๆนี่ก็เหมือนบ่ได้อยู่เนาะหาแนวเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ให้มันยุ่งอยู่ตลอดเวลาค่ะเพื่อนๆมันติดนิสัยเนาะค่ะเนาะ แล้วก็หลังจากนั้นเสร็จเรียบร้อยรีดผ้าเสร็จซูก็จะเอา กระถางใหญ่ซูซื้อดินไว้เมื่อวานเดี๋ยวซูจะเอา มาเปลี่ยนดินเอาต้นไม้ดอกไม้บางต้นเข้าในบ้านเนาะค่ะเนาะเริ่มหนาวแล้ว เอาไว้ให้เขารอดปีหน้าเพราะว่า ซูมี ต้นกุหลาบที่ว่าซู กุหลาบซูซื้อมาไว้ไหว้พระเพื่อน แล้วก็ซูตัดก้นเขาออกอะค่ะตัดก้านเขานะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วซูเอาไปเสียบ เสียบเล่นๆบ่ได้เสียบหยังเพราะว่าซูเคยตัดปลูกหลายรอบมันบ่เคยขึ้น ซูก็เสียบเล่นๆทิ้งไป มื้อวานไปเบิ่ง แตกยอดแม่เพื่อนๆโอ้ยสูดีใจแฮงหลายสูก็เลยไปซื้อดินเดี๋ยวสูสิเอาเข้าบ้าน เปลี่ยนเขาเข้าบ้านเนาะค่ะเนาะเพื่อเขารอดปีหน้ามันเป็นดอกสีขาวงามๆค่ะเพื่อนจะลองปลูกเบิ่งเนาะค่ะเนาะถ้ามันขึ้นเนาะค่ะเนาะ โอ้ยเพื่อน แซ่บหลายเนาะค่ะเนาะ <laughs> ส่ำนี้ก็มีแฮงละ รองท้องไป อาหารเช้าเนาะค่ะเนาะ กะ บ่ได้มีอิหยังมากเนาะค่ะเพื่อนแค่พาเพื่อนมากินอาหารเช้า ของ รอบหนึ่งอาทิตย์ ต่อมื้อของซูนี่ล่ะค่ะ มื้อหนึ่งได้กินเทื่อหนึ่งเนาะค่ะเนาะ กะ จะลาเพื่อนๆไปแค่นี้เนาะค่ะเนาะเดี๋ยวกลับมาพบกับซูใหม่ในวิดีโอหน้ามาเบิ่งว่าซูจะเฮ็ดอิหยังให้เพื่อนๆได้เบิ่งเนาะค่ะก็จะฟ้าวเบื่อกันเด้อค่ะเพื่อนๆเพราะว่าซูก็บ่ค่อยมีเวลาเนาะค่ะซูเฮ็ดอิหยังได้ซูก็ เอามาแชร์มาให้เพื่อนๆได้เบิ่งอะค่ะสลับสับเปลี่ยนกันไปเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่แหน่ เนาะค่ะเนาะเดี๋ยว ซูก็ลาไปเพียงแค่นี้ค่ะได้กลับมาพบกับซูใหม่ในวิดีโอหน้าสำหรับวิดีโอนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย